เปิดคอมเมนต์ชาวเน็ตหลังเห็นณิชารำบวงสรวงลั่นมองเธอผิดไปจริงๆ ในวันที่ 22 ตุลาคม ปีพ.ศ. 2565 นักแสดงสาวณิชา ณัฏฐณิชา หวานใจหนุ่มโตโน่ภาคิน รำถวายพ่อปู่พญานาค ที่ลานองค์พญาศรีสัตนคราช จังหวัดนครพนม พร้อมนางรำจำนวนกว่า 200 คน เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับหนุ่มโตโน่ในกิจกรรมภายใต้โครงการ 1 คนไหว้หลายคนให้ และได้ทำการว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขงจากจุดองค์พระยาศรีสัตนคราช ไปยังวัดพระธาตุศรีโคตรบองแขวงคำม่วน ระยะทางไปกลับรวม 15 กิโลเมตร และล่าสุดหลังจากที่คลิปของณิชาขณะรำนั้นได้เผยแพร่ออกไป ในโลกโซเชียลต่างมีชาวเน็ตแสดงความคิดเห็นมากมาย อาทิเช่น มองณิชาผิดไปจริงๆ #1 คนไหว้หลายคนให้ #โตโน่ภาคิน